เอาไปเบิ่งมึงเด้อนี่แม่พี่
โอ้ยแม่มึงหยัง
เราสิยืมไปซื้อ
เจ้านี่
มึงเป็นอันตุ๊กตาเนาะกูไปไปเบิ่งแม่ง
นั่นเอกนั่นเอก
โอ้มึงเป็นนางเอกกีฬา เอ้ยยายเดียนอันไหนยายเดียนสิยืมเงินมึงมึงเด้อนี่
ว้ายมา
ยืมเงินซื้อบัตร
เจ้าเอาเนื้อไม่บง
ยืมเงินซื้อบัตรแม่ล่ะเมื่อคืนนี่เบิ่งเด้อเมื่อคืนยายเดียนเบิ่งได้ข้าวเดียวกูพิกนี่จากกู
ใหญ่
ไปยัง
บ่มีเงินเข้าไปเบิ่งซื้อบัตรที่ได้เบิ่งมึง
เป็นเซี่ยวแม่มึงบ่
ปึกหลายเจ้า
เป็นเซี่ยวแม่มึงบ่
เด้อ
ปึกเสีย
ยายเดียนยืมเงินซื้อบัตรใน
ปึก
เนี่ย
เด้อล่ะเด้อยายเดียนบ่มีเงินซื้อบัตรเด้อ
บ่บ่บ่
เดี๋ยวเอากูสิได้เบิ่งมึงติบัดนี้
บาดน้ำห้ามไปบาด
เรียกว่าไปทั่ว คิดเบิ่งเอาไม่บุ้งวะฮะ
เดียน เดียน มึงบ่อาบน้ำมันบ่ให้ไป
วิอาบน้ำดิมึงอาบจะเกียไปมือนี่
แปดเที่ยว
วิว่าได้เนาะเนาะ
เฮ้ยรูปรอกก็ดอหน้าเกลี้ยงไว้ลอยอยู่มันอาบดูไหล
สาวบ้านเนาะ
เออ
ผู้สาวได้ละล่ะ มึงขึ้นสาวยังก็อะไรเอื้อนซื้อเพิ่นบ่ถือสาวยังก็
บ่แล้ว
สาวยังก็
สาวเกาหลีเมื่อคืนนี่เขาโทรมาว่านะกับ
อืมพอเน่งว่าสาวอีหยังก็ล่ะ
เออ
เป็นนางเอกซื้อว่าจังไดก็ยายเดียนจำบ่ได้
โอ
หันหน้ามาใส่กล้องว่าคน
้
นางเอกนางเอก
สาวปันปันจริยาเพชรบันแพงเมื่อคืนนางน้ำเขานั่นน่ะ
วันนี้วันนี้ พอวันนี้ว่าหันหน้าใส่กล้องอย่างดีเพราะว่าคนงามหันหน้ามาใส่
เนี่ย
งามเด้
กล้องไหม ผู้ใดงามก็กันเอากับมึง
สวยเรียกได้เด้นี่สวยเรียกได้เด้นี่
เอานะ ออกไปคุยกันก็ดูว่าเขาจะให้เขายืมเงินไปยืมเงินไปไปคุยเจรจากันสักไป
ผู้ใดงามก็กัน
ออกไปเลย
แม่ยืมเวลา
ไปออกไปคุยกันก็ได้
ผู้ใดอาบน้ำรู้ก็กันไปเมื่อกันไหน
ไปเถอะเลยบ้านนี้มันก็ หาไป
นี่กูสิไปไหมพี่บอกให้เดี๋ยวจะห้ามกูยัง
มีเงิน
สิไปเบิ่งมึงแม่
มาบอก
เออ
มึงมัน
ยืม
ห้ามไป
บ่มีเงินบ่ให้ไป
บ่มีเงินสิบ่ให้เขาไปเบิ่งครับ
นี่โชคของมาได้โชคของทั้งนั้น
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดโสโครกรู้ล่ะผู้ใด
ว่าครับ
น้ำบ่อาบตินี่
ครับ
เอา
นี่ว่าดีแท้
เอาเดียนบ่อาบน้ำติเดียน
นี่อาบอาบมือนี่สามเทียแล้ว
ตามจะจะฆ่า
คือว่า คือว่าแม่ไปทัวร์ที่ลูกแม่อาบน้ำอยู่เล่า
อาบน้ำแล้วดิ
เล่าคนดำคนเขียวซื้อ
เฮ้ย
ยายเดียนคนดำอยู่ซื่อดิบ่ขาวคือเสียออกเนาะ
ไหน ไหน อยู่นี่ดำดำบัว เนี่ย
เอออยากให้อยากให้ได้แม่อยากให้ได้มันขึ้น
แม่เด็ดมาสิ
แม่เลี้ยงไปจอยมันขาว
ดำที่ฝรั่งมักเดียวนะดำที่ฝรั่งมักเดียวกันมา
โอ้บ้าดำดำบัวโอ้บ้าน้ำ
ฝรั่งมักมันมา
เฮ้ยเห็นว่าดำๆนี่สิก็เล่าใจอยู่เด้ล่ะ
เป็นยัง
ฮะฮะ
เล่าใจอยู่เด้ผู้บ่าวหลายแต่เด้
ป้าดเถอะ
ไปผูกคอตายเบิ้ง
มันหมูว่าใส่ให้เบิ่งก็ได้
สิ คัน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 เล่าใจที่ที่ผู้ค่อยตายมันบ่บักลา
แม่งครับ
บุ้ยเบิ่งดีๆเห็นความงามของแม่เขาเด้อ
เบิ่งแง่เบิ่งคักๆเห็นบ่งามบ่นี่เบิ่งคักๆงามบ่
มันงามครับ
พวกแม่เดียนงามแม่เดียนงามก็รอเบิ่งคักๆแล้วลูก
เฮ้ยงามงาม งามก็รอแม่พี่เอ้ยสวยเรียกได้นี่ล่ะสาวงามในบ้านโคก
นั่นเห็นบ่
แม่นบ่นี่สาวงามอยู่บ้านโคกนี่เห็นบ่นี่สาวงามบ้านโคก
บ่มักดัก บ่มักเจ้าจากปลกโคก
มีตัวโหยังไงอีก
ตอนนี้คนดัง เอฟ ซี หลายๆเลยมาคุยนำเลยพี่น้องว่าสิแรงสิไปจะได้สิมีเงินซื้อบัตรสิพี่น้องเลยขอเสียออกซื้อบัตรเบิ่งแน่ ร้อยสี่สิบเก้าบาท เสียว่าว่าให้แม่เพิ่นแม่พี่น้องนี่เสี่ยวแม่เพิ่นได้กันนี่เสี่ยวแม่เพิ่นได้นี่
อืมเสียออกว่าให้แม่ยืมแม่ป้าเสี่ยวคักๆเลยนี่แม่เสี่ยวแม่เสียออกคักๆจังได๋บ่ให้ยืม
เอาคุยกันเบิ่งโลดเอาคุยกันเบิ่งโลดเอา
ให้แม่เดียยืมเวลา
บ่เดี๋ยวกูมีอะไรสิลูกล้อ บ่บ่รู้จักบ่
เออ
สิหาเงินไปแต่ซื้อหกล้อไปแก้งัวแก้ควาย
เออเออไว้จะซื้ออุปกรณ์ วีป้าจะเป็นไรหอยจีล่ะ
แม่น
วี เป็นไรหอยป้าความคิดดีแต่ว่าเป็นไรหอยอยู่นี่แม่
อืม
ไอ้เรื่องไหนกูจะแต่งเมีย
วีหาเงินหลายๆอยู่แจ้ง
คันเหลียจากซื้อรถสิบล้อแล้วสิแต่งเมีย
นี่มักสาวใดล่ะล่ะ
แม่นบ่ลูก
แม่ครับ
สาวใดสาวใด
นั่น
บอกแม่เดียนเนี่ยสาวอยู่ใส่
บ่บอกจบ
อยู่ใส่มึงสาวมึงคือถึงติ
เกาหลี
สาวเกาหลี
เดี๋ยว
ที่
เดี๋ยวพอถามก่อนว่าที่เงินไปออกรายการนั่นไปหันไปนี่ที่ได้หาได้สิบนี่ออกบักลาได้มาได้ได้ให้ผู้ใด
สาวเกาหลี
ไอ้ให้ผมครับแต่ให้แม่ครับไม่ได้คือครับ
ให้ผู้ ใส่แม่
แม่ยืมแน่
พ่อขอเจ้า
เดี๋ยวให้แม่คนใดพอถามเพิ่นเพิ่นจะรู้จักว่าให้แม่ผู้ใดผู้เป็นแม่ให้เงินให้แม่ผู้ใด
นี่ครับ
เอาอันนี้พ่ออีเหียนนี่ดิ
พอเฮีย
พ่อครับ
แม่ผู้เป่งออกมาผู้ใดแม่ผู้เป่งออกมา
เอาแม่สายครับ
เอาแม่สายกับแม่อุปถัมภ์
แม่อุปถัมภ์
แม่เมียเหียน
นี่แม่น้อยสุชีพดิ
แม่แท้ๆแท้น่ะ ใส่แม่น้อยแม่แม่เอาแม่น้อยไปยังนี่แม่น้อยนี่แม่น้อยไปยังนี่
อะไรบุญกอง บุญกอง
แม่บ่รับเป็นแม่เลย แสดงว่าบางนี้ออกมาจากกลุ่มแม่ไผ่เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่สายเราไปเลี้ยง
เออมึงออกมาจากแม่ไปเตะ
หุย
วี
อ๋อยังบ่เช้าแล้วแม่อาบน้ำให้ไปโรงเรียนก็เป็นแม่ซาแป้งให้แม่
อาบน้ำที่ทวนทวนอยู่ติลงคำซ้ำอาบน้ำแม่
เออเอา ขั้นตัว
ลงคำซ้ำอาบน้ำจังใดก็ล่ะมึงอาบก็มาปวดมือนั่นแม่คำซ้ำแตกแม่
แต่ก็เจอใครอ้วน
หุย
พออย่าอ้วน
อ้วนแปลว่ายังล่ะเป็นแปลว่ายัง
สั่งไง
สร้างไงที่อ้วนสร้างไงที่โอ
สั่งไงโอ้สั่งไง
้ยเนาะ
มันเห็น
เจ๊เอาไปเจ๊
มันเห็นสั่งอยู่แต่ละ
ไม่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 
เอาไม่ไม่อยู่ในถุงถุงไม่ไม่
ไม่ใช่สงสูงก็เป็นติลูก
เอามาอย่าง
โอ้
บักลาละสิสรุปแล้วสิให้เงินแม่เดียนบ่แม่เดียนถามยืมเงินลูก
นี่ละเออ
อ้าวเอามาเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวไม่สิคุยกับแม่เดียนคักๆก็ดูนี่ไหม
คุยคุยคุย
เอาไม่มาบดมาบดมา สิให้เงินแม่แม่เดียนบ่แม่เดียนถามยืมเงินนี่นะ
เย็นอะไรที่นี่
เอานี่เอา
ไอ้ไม่เดียนมาละ
แม่เดียนสิว่าไหนสิยืมเงินติ
บ่ เอาเอา
นี่ให้แน่ร้อยสี่สิบเก้าบาทแม่
ไม่เห็นว่ามี ไม่เดี๋ยวมีแล้วจริงๆ
เอามาเฮ็ดคือจังสู่การใช้มือขึ้นแต่
พี่
นี่แหละเพิ่นสู่การใช้มือขึ้นในญาติเมียเขาทีนี้มือขึ้นนี่
ตัวเกาหลีติละ
บริการใช้บ่ยอมบัดนี้
แม่น
นั่นโอ้กำลังสร้างบทบาทพี่น้องเลี้ยงมือขึ้นเจ้าของเรียน
ป้าเกา
ผู้นี้
มือขึ้นนี่แหละครับ
ห้ามไป
นี่ที่ไปแม่
ผมก็ไม่เจ้าดอก
นั่นอุ้ยบ่งามคือเจ้าดอกพนนะป้ามีเดียนงามปาน
ป้าดิเดี๋ยว
แม่นบ่
นั้นติละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พอเบิ่งคนงามก่อนให้พอเบิ่งคนงามลูก
ป้า คนงามคนงามในบ้านโคกทีนี่บ่งามคือมีเดียนติละ
ป้าแม่เดียน
โอ้ผมมักเจ้า
วีมาจังไดว่าไปทั่ว
แม่นแม่เดียนอย่างนี้ผู้งามครับผู้งามเนี่ยแต่
บ่จักบ่
อืม
โบโค
เดี๋ยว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 
มาโถโคกอยู่ไก่กูจะมาฆ่าก้อยมึง
มีกินแป้งว่าล่ะถ้าเขาอาบน้ำสามเตี้ยบุญเด้
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้พ่อ
มื้อนี้อาบน้ำทำเทียบดี
ให้พ่อถามเวลาว่าแม่เดียนนี่ว่าหันฝรั่งทักมาสามคนเด้ผู้ให้สิ
บ่หายหรอก
ผู้ให้แล้วถามว่าแม่เดียผู้ให้บ่
โอ้โหว่าน้ำแปดมือเลย
อืม เฮ้ยมามาดีแต่อาบสามเที่ยแล้วมื้อนี้
โอ้คิดว่าแม่ครับว่าแม่
บ่สนครับนะ
อย่าว่าแม่แต่มันบาปลูกมันบาป
เราเบิ่งแม่เดียดว่าไปฟ้อนรถแห่น้ำเด้
อย่าว่าแม่เดียนมันบาปลูก
อยู่ใส่
คืนมือบวชนะ
เอาอยู่ไสอยู่ไส
ฟ้อนรถแห่
ว่าอยู่ใส่
อยู่ไสเดียน
นี่ไม่ได้แต้มนี่งัดทางงัดทางงัดทางงัดตัวจังไหนดิ
ชั่ว มึงงัดเจ้า
ทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดเงียบไปจะแหลมเต็มมือนั่นทุนรถแห่น้ำกัดดีบ่
เฮ้ ย
อยู่หมวย
แต่ก็เราก็หลายจ้ะ
เงิน ห้ามไป
เดี๋ยวเราอยากไปเบิ่งเดี๋ยวลูก
อุ้ยไปก็บ่ได้ที่เป็นคนดังถูกไปบ่ได้ที่เสียออก
ห้ามไปไอ้นี่ ไปยังหัวแดง
เราอยากยืมเงินเราว่าอยากไปเบิ่งลูกเจ้าของเล่นมันเป็นจังได๋ใส่มื้อแลงจังได๋
เฮ้ยกูมือได้หรอ
วันนี้บ่ได้ เอาแม่เรียนจิไปก็แม่น้อยอยู่แม่เอารถ
แพงหลายพี่น้องเงินแพงหลายแพงหลายไว้คนยืมดอก
ยายเจี๊ยบไปเนี่ยรถไม่ได้เจี๊ยบไป
เราไป
ไปบ้านเพียงเลย
แม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดียน
ขายพันสามร้อย
สามร้อย
บ่อยู่นี่เจ้าสิไปเคลียร์ลูกกันบ่
เออที่ไปเที่ยวลูกอยู่บ้านเพียงเลยวันที่สามสิบ
วันที่สามสิบมันบ่ ป้าดเด้อ
หาเพีย
นี่ก็ไปเที่ยวไปฟ้อนอาหารแม่
เอาเมียมันไม่หนึ่งไปนำ
ตีเอายายจอยไปน้ำตี
ตอนนี้เสียแต่เมียผู้ข่อยว่าแม่นรักเมียข่อยมักเมียข่อยเลยพี่น้อง เมื่อคืนเมียข่อยนั่งก็ใช้ซองสิล่ะครับ
ยายจอยไปน้ำเนาะ
ซองหา
ยายเจี๊ยบไปน้ำแม่เดียนไปน้ำยายน้อยไปเท่านี้จ้ะล่ะ
เออ เออ เดี๋ยวพอดีนี่นี่
ตีมื้อนี้ก็ไปน้ำคือกันมันบอก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
มาละกับมาเลย
เดี๋ยวพอถาม
เลยไปมื้อเลย
เบ้า
ยังพอดี
เบ้ากับสาวเกาหลีเมื่อคืนนี่มักเขาบ่ลูกพอถามก่อนพอสิโทรมาอีก
มาครับพี่น้อง
บาดนี้แม่แดงแม่แดงอันสาวแดงเอาไว้ใส่สาวแดงนี่
มาครับพี่น้อง
เอาเดี๋ยวน้ำกันครับ
มักนับกัน
ครับ
มาอยู่เป็นแต่บักอันนี้ไหม
น้องเงือกหลายเลย
โอ้ครับอีน้องบักซีเป็นบ้าครับมันคุ้มครับ
บักไหนเป็นบ้าเลยดิ
ไม่ไม่ไม่ดีครับ
โอ้ยจะวายพอมันบาปจะวายพอมันบาปลูกจะวายพอมันบาป
พี่เป็นว่า
พ่อไปนี่
ครูอ้อมสอนไว้พ่อให้ด่าคน
ไปนี่
บ้านครูอ่อนก็ครูอ่อนนั่นอันนั้นครูบาครูบาเป็นบ่
ไปนี่
ครูแบน
ไปนี่
ครูแบนก็สอนดี
ไปนี่
สอนดีบาดเดียวจะฟังไปเรียนหนังสือเด้อฟังเด้อ
พ่อนี่
ไปไปเรียนหนังสือครูอ้อมครูอ้อมว่าหนึ่งเด้อห้ามตีพ่อนิงห้ามตีพ่อพ่อเหียนห้ามตีพ่อสีห้ามด่าเพื่อนมันบ่ดีกลับออกมาตีปากพ่อเหียนแม่พี่น้อง ป้าดครู่คือเจงสอนได้สอนดีซ้ำบอกว่า
สอนดีครับ
เว้ย
สอนก็สอนคนดีใครเนี่ยสอนพี่บ้าไม่เนี่ย
เออ
โอ้ยพออยากนอนก็สิกวนเนาะเก็บบักแตงกับเก็บมันกันคือหักกันแต่น้ำบาดกับเป้ากันไหม
โอ้ พอ
ร่างวะ อีเพิ่น
พอบ่ได้ว่าให้
โอ้งามบ่อีเพิ่นบ่นะเสี่ยวพอคือเล่นอารมณ์ข้างเมื่อคืนแม่กับการใช่แม่สี่นาดาเขามึงออกไปดูนี่แม่เลยเอาประกันมาเว้าใส่ได้ดิบ่แม่นนั่นเด้
แมนอยู่แมนอยู่
พี่น้องเข้าใจได้ครับเมื่อคืนเพิ่นออกแมวล่า เพิ่นศูนย์กับการใช้เพิ่นเลยมาแสดงบทบาทให้คนเบิ่งครับ
เด็กอายุห้าปีมันสิมักจดจำในสิ่งที่ผู้ใหญ่
แล้วเราฟ้าเพิ่นไป
แมน
ออกไป
มานี่เร็วมาหาแม่เร็วแม่ยืมเงินจะค้ำนี่นี่แม่
เอา
เขาว่าคอมเมนต์ออกไปข้างนอกกูจะคว่ำเพราะว่า
เอาโอ้ยไทยนี่
เสียออก
บ่แม่น
ผู้ไหนล่ะ
อย่าว่าเสียออกแล้ว
บ่แม่นนี่ไทยนี่
เสีย
ลุงโจ
บ่แม่นเพชร
โอ้การใช้บักบะ
การใส่นี่
การใช้อย่าบ้าเอ
การใจโอ้ ยการใจ้เอ้ยก็จำไม่ได้อยู่วะ
ย พ่อก็รับมุกลูกว่าท่านหาแดกดากเลย
ห้ามกอด
ใช่เนี่ย
ให้พ่อไปบ่นี่
โอ้
บักลูกยึดบักใส่บักนี่ดู
โอ้โหโห
ไป
ไปใช้อีก
ใช่ไงเนี่ย
ไปนี่
การใช้
การใช้การใช้
นะ
จอยทั่วหาการใช้ไอ้บาทนะเจ้าบอกว่าการใช้มาเอาลงแน่ตอนนี้บ่ลงเลยบทบาทการใช้นักขนาดเลยตอนนี้
มึงมาบ่อยนี่
มากกัน
อ่า
เออ
ขี่เอาขี่
โอ้
แม็กนี่จับ
เรา
กอดแล้วแม่
แขนเหรอ
จับแขนกันอะไรเด้
กอดแล้วแม่
นั่น
ตามอะไร
โอ
อ่า
อะไร
้
ไปดิ
สวยสมบทบาทพี่น้อง
มาไปตายอู้
อิงบทการใช่ครับเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องอย่าวาง
ไปนี่
การใช้
สิเด้ออย่าซ่ามันต่อพี่น้องมันเป็นบ้า
อ่า
พวกไอ้
ไปยังฟัว
บ่ ไฟเหียนเป็นบ้าดูดิจักเป็นหยังบทการใช้กันเลยคักเนี่ย
เว้ย
อาแดกแดกเอ้ย
นี่มักกันแม่นี่แม่
ปล่อยอีก
เดี๋ยวพอถามก่อนว่าเป็นบ้าคนดี
ไปยังพอ เฮ้ยมาแล้ว พูดนั่งมันเป็นเพิ่ม
โอ้ยเพิ่นว่าจอยซ้อยจุเป็นเฮือมแม่เจ้าของมือแรกเพิ่นสิไปคุ้มเพิ่นว่าให้เล่า
ให้นั่นเนาะมื้อแลง
มือแรกเพิ่นสิเบิ่งให้เบิ่งแย่งให้เอาน้ำไปกิน
เจ้าจะเบิ่งให้
เอามันก็ด่ากูยังกูเจ้าอยู่บัดนี้เออมือแรกบ่ได้ไปนำเด้อพอเด้คันบ่ด่าพอ
นี่แม่คู่นี่มัก
โอ้ยมาเขาไหลมึงกดกันเลย
โอ้ยกู
กอดที่นี่
เอ
โอ้
กอ้ด
ยกอดจังไดเนาะพระญี่ปุ่นก็มาพอดเท่านั้น
ไม่ไม่พุ่มกับพุ่มกับพุ่ม
กอดกัน
พอบุกที่พ่อ
กับพุ่มกับเลย
กลับติโอ้
กอดพอ
พอบุกที่ว่าพ่อกอดแบบไหน
กอด กอดไอ้นี่
เช็ดแบบไหน
เอาจับไอ้นี่
ตายละ
จับแขนสิ
บ่ให้จับแขน
จับใส่
นี่
โอ้ขีดเส้นไว้
นี่เส้น
ที่เส้นไว้
อยู่ใกล้ๆกันขีดเส้นไว้พะนะ
อ่า
โอ้นี่ได้ขีดเส้นไว้ไว้ใกล้กันบ่
เออขีดเส้นไว้บ่ให้ใกล้กัน
โอ้
อ่า
โอ
มัน้มาเก่งแต่ยังเรียกมึงจ่าว่าขีด
ขีดเส้นไว้ดิ
คู่นั่นแม่นบ่นั่นกอดกันบ่นั่น
เส้นไว้ กูนั่นกอดกันได้บ่นั่น
เอาก็กันรู้ดิมันรู้นี่นี่นี่
โอ้คือบ่คอยแต่มักเมียเขาแม่
นี่นั่นกู
บ้าเด้อ
กูเลยดิ
บ้าเด้อ มักเมีย
มาลง
มักเมียเขาไปจังไว้เขาแต่งมาป้าเด้อ
อ่า ตัวเปิดบอก
โอ
อ่ามากิน้ กู อ่า
บังคับทุกคนน่ะรอดกัน
ดูนี่นี่ตัว
อันพี่น้องพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้อย่าถือสมเสสาลูกชายผมเด้อเพราะว่าแก แกอิงน้ำบทการใช้มื้อคืน